วันนี้มีผ่าตัดคนไข้เดี๋ยวมาดูตั้งแต่ขั้นตอนการเริ่มต้นสำหรับการผ่าตัดคนไข้ดึงหน้าเลยนะครับก็เริ่มต้นพี่ปุ๋มตั้งแต่ปรึกษากันหมอที่คลินิกแล้วนะครับเมื่อสัปดาห์ก่อนก็วันนี้มานัดเตรียมตัวผ่าตัดของหมอเนี่ยก็จะมาเตรียมตัวผ่าตัดที่โรงพยาบาลนะครับแล้วก็จะดมยาสลบทุกเคสแต่ก่อนที่จะเข้าไปห้องผ่าตัดนะครับหมอก็จะเจอคนไข้เพื่อที่จะมาตรวจเช็คทุกอย่างแล้วก็เราก็จะมา mark นะครับคือเขียนบริเวณใบหน้าที่เราจะใช้เพื่อการผ่าตัด จุดต่างๆนะฮะโอเคแล้วเดี๋ยวตามหมอเข้าไปในห้องพักคนไข้ก่อนนะฮะแล้วก็จะมูฟคนไข้ไปที่ห้องผ่าตัดอีกทีหนึ่งครับผมตามมาเลยครับ เน้นร้อยไหมมาแล้วก็จะเป็นร่องคือร้อยไหมเนี่ยข้อเสียมันเยอะนะครับส่วนใหญ่ก็จะดูตึงประมาณสัก2 เดือน3 เดือนประมาณนั้นถูกไหมฮะแต่พอทิ้งไว้นานเนี่ยมันเป็นผังผืดต้องรอยระวัง
ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้กำลังรอเข้าห้องผ่าตัดนะคะ ก็ตื่นเต้นอยู่ <laughs> ที่แล้วก็ดูของหลายที่อยู่ว่าที่ไหนดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดูรีวิวแล้วบางที่เหมือนเขาพอหลังทำเขาก็ให้คนไข้แต่งหน้าเลย เครื่องสำอางหรือแป้งมันก็ปิดลงไปอ่ะ มันก็ไม่เห็นเหมือนไม่เห็นนะคะว่าที่ทำอ่ะมันในนั้นแล้วมาดูของคุณหมอคณิตเขาจะมีแบบเห็นเทคนิคเลยอ่ะดูแล้วมันก็เหมือนโหดนิดนึงแต่มันก็ได้รู้ว่าอ๋อเขาดึงอย่างนี้อย่างนี้เขาเย็บแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ตอนนี้เข้ามาในห้องผ่าตัดแล้วนะครับหมอกำลังวางแผนการผ่าตัดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อให้ทุกอย่างเป็นไปตามแผน สำหรับของพี่บุ้มเนี่ยก็จะมีการผ่าตัดเพื่อแก้ไขส่วนที่หย่อนคล้อยแล้วก็แก้ไขปัญหาจากการที่เคยร้อยไหมมาด้วยนะครับซึ่งการแก้ไขทั้งสองปัญหาเนี่ยจะทำไปด้วยกันนะฮะโดยการวางแผนเนี่ยเราจะเลาะชั้นของกล้ามเนื้อนะครับ1ชั้นเพื่อยกกล้ามเนื้อสแมสขึ้นมาแล้วก็จะแก้ไขของชั้นผิวหนังด้วยที่มีการบุ๋มเป็นร่องของการจากการร้อยไหมนะฮะ หลังจากนั้นเราก็จะเข้าไปกระชับแล้วก็เย็บกระบวนการผ่าตัดบางอย่างก็จะ เฉพาะเจาะจงสำหรับของพี่บุ้มหลายๆอย่างก็จะเป็นเขาเรียกว่ารูทีนนะครับที่หมอทำสม่ำเสมออยู่แล้วในการผ่าตัดก็คือดมยาสลบนะครับหลับลึกนะฮะแล้วก็หลังผ่าตัดก็สังเกตอาการขออนุญาตเริ่มการผ่าตัดเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเอาสายระบายเลือดออกนะครับแล้วมาเยี่ยมอาการหลังผ่าตัดด้วย1วันเป็นไงบ้างเข้าไปดูกันครับ สวัสดีครับพี่บุ๋ม
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยววันนี้หมอจะเอาสายระบายเลือดออกนะครับแล้วก็ให้สระผมได้เลยนะฮะแล้วก็กลับบ้านได้ดูแลสระผมทุกอย่างล้างหน้าเลยได้ตามปกติเลย
อ๋อ
นะฮะ
มา ดึง Full Face Lift คือตอนที่จะตัดสินใจทำเนี่ยก็ดูมาหลายที่ 4-5 ที่เลยแหละ แล้วดูจากรีวิวดูผลงานแล้วเนี่ยคือดูรีวิวคุณหมอคณิตมาตั้งแต่ปีที่แล้วละแล้วมันก็เลยรู้สึกครั้งหนึ่งในชีวิตลองหน่อยก็ดีอะไรประมาณนั้นคือวิธีการทำแล้วแผลสวยซ่อนตามไรหูคือไม่เห็นเลยอ่ะคือตามไรหูเนี่ยแผลแบบสนิทแล้วแบบแทบมองไม่เห็นตั้งแต่2 อาทิตย์แรกละแล้วนี่ก็ผ่านมาก็เลยแบบคือดีขึ้นด้านหลังไรหูที่เราดึงคอหรือขมับเนี่ยเมื่อก่อนมันก็จะมีแบบว่าเป็นรอยมันก็ค่อยๆยุบลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากแนะนำหมอคณิตเพื่อนๆก็ทักญาติก็ทักก็บอกโอ้คุ้มมากเลยที่ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะกดไลค์